ขอเดชะฝ่าละองธุลีพระบาทปกเก้าปกกระหม่อมกราบพระบาทขององค์ผู้ทรงศักดิ์เย็นยิ่งนักน้ำพระทัยแผ่ไพศาลใต้ล่มบุญอุ่นห่วงแห่งดวงมานดุดสายทานหลังธรรมชื่นฉ่ำเย็นปวงประชาอยู่ดีมีความสุขทรงกำหนดปดทุกข์ที่ขุกเข็น ลบลอยหมองผองชนพลลำเข็นทรงบำเพ็ญบุญญาบารามีวันที่ห้าธันวามหาราชประชาชาติชื่นชมสมศักดิ์ศรีทั่วเขตแดนแผ่นดินต่างยินดีสดุดดีขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยก้าวด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้า นางสาววราพรจาตุกัญญาประทีปประธานสหสมาคมไทยจีนพิษณุโลกและคณะกรรมการพร้อมมวลสมาชิก